ค่ะเชิญท่านต่อไปเลยค่ะ อาณรงค์ค่ะเชิญค่ะ
กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียว
เชิญคุณณรงค์แนะนำตัวเลย
ดร.ใจเพชรกล้าจนครับ เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องผู้ใฝ่หาความผาสุกท่านครับ ชื่อณรงค์ ศรีเมืองนะครับ ชื่อทางธรรมวันสำคัญนะครับ เป็นจิตอาสาสังกัดสวนป่านาบุญ2ปัจจุบันอยู่ที่จังหวัดระนองนะครับ วันนี้ก็จะมาส่งการบ้านครั้งแรกนะครับ เป็นการบ้านเกี่ยวกับ การได้เข้าร่วมโครงการเมล็ดพันธุ์ไร้สารพิษ ต่อชีวิตผู้มีศีลนะครับ ซึ่งตัวเองก็เป็นผู้เข้าร่วมโครงการนี้ด้วยนะครับ ในการได้แบ่งปัน กิ่งพันธุ์ผักเหลียงนะครับ จากภาคใต้ของเรานะครับ ซึ่งผักเหลียงเนี่ย เป็นผักที่ขึ้นชื่อ แล้วก็เป็นผักที่ปลูกง่ายนะครับ กินง่าย กินดีมากนะครับ ก็ตั้งแต่เจออาจารย์หมอเขียวตั้งแต่ปี 2556 นะครับ ก็ได้ มีโอกาสได้เรียนรู้นะครับ เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพแบบพึ่งตนนะครับ และก็การแบ่งปันโดยอาจารย์สอนให้ เป็นผู้ให้ แล้วคิดที่จะไม่เอาอะไรจากใครให้ได้นะครับ ผมเองก็ได้นำมาปฏิบัติ ด้วยการกลับมาก็มาทำกสิกรรมไร้สารพิษนะครับ โดยการปลูกอยู่ปลูกกินนะครับ ปลูกผักผลไม้ต่างๆมากมายนะครับ มีทั้งทุเรียนมังคุดลองกอง กล้วยหอม กล้วยไข่ กล้วยน้ำว้า และก็ผักต่างๆนะครับ โดยเฉพาะผักเหลียงนะครับ ซึ่ง เราปลูกไว้จำนวนมากนะครับ เราคิดว่ามันเป็นสิ่งที่จำเป็นต่อชีวิตนะครับ ในตอนนั้นก็คิดว่าปลูกให้เหลือกินเหลือใช้ไว้ก่อนนะครับ ก็ มีโอกาสได้แบ่งปันพี่น้องนะครับ ในผลิตภัณฑ์ของเราจากสวนของเราเนี่ย เราก็ได้มีโอกาสแบ่งปันมาเรื่อยๆนะครับ ทั้งผักผลไม้ที่เรามีนะครับ เราก็บางทีก็โพสต์ใน Facebook ส่วนตัวนะครับ ในการแบ่งปัน ให้พี่น้องได้สิ่งที่ มีประโยชน์นะครับ ผักเหลียงนะครับ ซึ่งผมเองก็ขยายพันธุ์ด้วยการตอนกิ่งนะครับทำเองแล้วก็แบ่งปันมาเรื่อยๆ พอมาช่วงนี้นะครับ อาจารย์มีโครงการเมล็ดพันธุ์ไร้สารพิษต่อชีวิตผู้มีศีล ผมก็เลยได้โอกาสนะครับ ในการให้ โดยเฉพาะการให้ครั้งนี้เป็นการให้ผู้ที่มีศีลนะครับ ผู้ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับ ผมก็เลยมีความยินดีมากในการที่จะเข้าร่วมโครงการนี้นะครับ ก็เลยเข้าไป โพสต์ในเพจ กสิกรรมไร้สารพิษชีวิตผาสุกนะครับ ก็มีพี่น้องทั้งจิตอาสาแล้วก็ทั้งพี่น้องที่สนใจนะครับ เข้ามาขอรับการแบ่งปันเป็นจำนวนมากเลยนะครับ ซึ่งผมก็ได้แจกจ่ายไปนะครับ ตาม ที่มีพี่น้องขอเข้ามานะครับ โดยทุกคนก็ได้ นำศีลนำความดีของตัวเอง มาแลกกันนะครับ ก็เห็นถึงพลังตรงนี้มากเลยที่ว่าพี่น้องได้ ปฏิบัติความดีแล้วก็ อยากจะได้ผักเหลียงกิ่งพันธุ์ผักเหลียงที่ผม ได้ขยายพันธุ์เนี่ยเอาไปปลูกไว้ที่บ้านนะครับผมก็เลยรู้สึกมีความยินดีในการที่จะให้กับผู้ที่มีศีลแล้วก็เป็นผู้รับที่ ต้องการที่จะปลูกผักกินเองเป็นผักไร้สารพิษนะครับ ก็มีความ รู้สึกว่ามีความภูมิใจมีความผาสุกที่ได้เป็นผู้ให้ในครั้งนี้นะครับ แล้วก็ ผมคิดว่าก่อนที่จะเป็นผู้ให้เนี่ย ผมเองเคยเป็นผู้รับมาก่อนนะครับผมรู้สึกว่าการที่เราได้รับจากใครก็ตามเนี่ย เรารู้สึกดีมากนะครับที่ได้ รับของที่เขาให้มานะครับผมรู้สึกมีความผาสุกมีความเบิกบานที่ได้เป็นผู้รับและผมก็อยากจะเป็นผู้ให้บ้างนะครับในช่วงต่อๆมาผมก็ได้ให้แต่ก็ให้ไปทีละเล็กทีละน้อยนะครับไม่ได้ว่าจะให้ได้มากๆทีครั้งเดียวนะครับแต่เราต้องฝึกฝนในการให้ทีละเล็กทีละน้อยในสิ่งที่เรามีนะครับ ของที่เราให้เขาจะมีคุณค่าในตัวของเขาเองนะครับต่อให้เราให้แล้วคิดที่จะไม่เอาอะไรจากใคร แต่มันก็จะมีสิ่งที่กลับมาโดยที่เราไม่ต้องการก็จะมาเองนะครับสิ่งที่เราให้ไปเขามีคุณค่าในตัวของเขาการให้กิ่งพันธุ์ผักเหลียงของผมเนี่ยผมคิดว่าไม่ใช่เป็นการให้แค่กิ่งพันธุ์ผักเหลียงอย่างเดียวนะครับแต่เป็นการส่งต่อ จิตวิญญาณของ การแบ่งปันนะครับให้กับท่านที่ได้รับไปแล้วเนี่ยก็จะเป็นผู้ให้ในช่วงต่อๆไปเพราะว่าเป็นผู้มีศีลนะครับก็เลยรู้สึกว่าเป็นกิจกรรมที่ดีมากนะครับโครงการนี้ก็เลยอยากจะมาบอกกล่าวเล่าต่อกันว่าในเรื่องของกิ่งพันธุ์ผักเหลียงนะครับก็จะขยายพันธุ์ให้มากขึ้นนะครับเพราะว่าช่วงนี้มันหมดแล้วนะครับก็จะเป็นปีหน้านะครับเพราะว่าเราจะตอนช่วง ไปปลูกเอาไปปลูกช่วงต้นฝนนะครับต้นฤดูฝนเนี่ยเขาจะติดได้ดีนะครับ สามารถปลูกได้ทั่วประเทศนะครับก็จะขยายแล้วก็ทำความดีสานพลังกับหมู่พี่น้อง ต่อไปนะครับในการที่จะทำความดีเพื่อจะให้ชีวิต เดินไปสู่ชีวิตที่พอเพียงเรียบง่าย ร่างกายที่แข็งแรงจิตใจที่ดีงามจิตใจที่เป็นสุขต่อไปสาธุครับ
อนุโมทนาบุญกับอาณรงค์ด้วยนะคะค่ะ หมอนรงค์นะคะเมย์ก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะที่ได้รับแบ่งปันผักเลี้ยงมาเหมือนกันนะคะก็รู้สึกว่ารู้สึกดีมากเลยรู้สึกว่าพี่น้องเราเนี่ยค่ะก็คือ ได้การ ได้มีโครงการนะคะแบ่งปันเมล็ดพันธุ์หรือว่าเมล็ดพันธุ์ต่อชีวิตผู้มีศีลนะคะ เมล็ดพันธุ์ไร้สารพิษต่อชีวิตผู้มีศีลเนี่ยค่ะมันไม่ใช่ส่งต่อเมล็ดพันธุ์ค่ะมันเป็นส่งต่อจิตวิญญาณแห่งคุณงามความดีและการพึ่งตนอย่างยั่งยืน ต่อไปเรื่อยๆผู้ที่ได้รับก็จะแบ่งปันกันต่อไปในอนาคตนะคะเมย์ก็เท่าที่มานั่งอยู่ตรงนี้นะคะก็รู้สึกว่ามีความสุขมากนะคะสำหรับพี่น้องที่ได้มาแบ่งปันใน แม้ ทุกหายฉับพลันหรือแบ่งปันเรื่องกสิกรรมไร้สารพิษเนี่ยค่ะรู้สึกว่า มันเป็นความที่แบบว่าสิ่งเหล่านี้ค่ะมันไม่ใช่ สิ่งที่จะทำเป็นโครงการเหมือนอย่างที่ ภาครัฐทำหรือว่า ภาคไหนๆทำ ก็คือสิ้นงบแล้วจบกันค่ะอันนี้คือโดยทั่วๆไปอะนะคะเราจะแบบทำเราจะผ่านโครงการมาว่า เดี๋ยวมีโครงการนั้นโครงการนี้นะคะแต่ถ้าสิ้นงบเราก็จะจบกันนะคะแต่ว่าโครงการของเราเนี่ยค่ะมันจะเป็นการโครงการที่ แบ่งปัน เมล็ดพันธุ์ไร้สารพิษต่อชีวิตผู้มีศีลนะคะมันจะเป็นการแบ่งปันต่อไปเรื่อยๆอะค่ะมันไม่มีวันจบอะค่ะเพราะว่าตราบใดที่ยังมีผู้มีศีลอยู่นะคะเราก็จะส่งต่อเมล็ดพันธุ์ แห่งคุณงามความดีนี้ต่อไปเรื่อยๆก็อนุโมทนาบุญกับ หมอณรงค์ด้วยนะคะสาธุค่ะ
อนุโมทนากับคุณหมอณรงค์นะคะ คือจะบอกว่าเห็นคุณหมอณรงค์โพสต์อะ รู้สึกแบบครั้งแรกที่เห็นอะโหน้ำใจอะแล้วนั่งมองในกล่องมันเยอะมากเลยอะใจอยากได้นะคะ แต่เห็นว่ามันเยอะก็เลยไม่ขออะค่ะ ก็เลยกะว่าจะขอจากเพื่อนที่เขาขอมาค่ะ จะบอกว่าถึงแม้ว่าเราไม่ได้สักต้นนะคะ เราไม่ขอแต่เรารู้สึกว่าเรามีความสุขค่ะ มีความสุขกับการที่เห็นเพื่อนให้อ่ะ ซึ่งการให้เนี่ยมันค่อนข้างเยอะอ่ะ เราเห็นแล้วเรารู้สึกแบบประทับใจอ่ะ แล้วก็ อนุโมทนาด้วยอะค่ะ สาธุค่ะ
ค่ะ ขอกุ้งแบ่งจากพี่ได้นะคะ <laughs> แบ่งพี่ไม่ได้นะคะ
เดี๋ยวรอให้พี่ ปลูกเรียบร้อยก่อนนะคะให้มันอยู่รอดในชีวิตแล้วจะไปตามของค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก็ค่ะมีพี่น้องท่านใดเพิ่มเติมไหมคะ ค่ะ ถ้าไม่มีก็คือ